มาทุกคนมาผมไม่สนว่าดึกแค่ไหนนะแต่ว่าผมจะลบอันเก่าออกแล้วก็ลงใหม่นะเพราะว่าข้อมูลเนี่ยครับต้องพูดตรงๆว่ามันมีอันที่ผิดพลาดอยู่ถึงจะมีอยู่แค่อย่าง2อย่างก็เถอะอย่างแรกนะทุกคนนอตันเนี่ยครับจากที่เราคิดว่าเหล็กมันจะติดนานขึ้นจาก14เป็น20เนี่ยครับมันไม่ใช่เนาะมันจะเป็นตรงนี้นะทุกคนคือการใช้เหล็กเนี่ยครับมันจะมี cooldown เพิ่มขึ้นทุกคนเห็นไหมตรง cooldown เดี๋ยวผมซูมให้ดูแล้วกันนะปกตินะครับนอตันมันจะสามารถใช้เหล็กได้รัวๆใช่ไหมแต่ว่าต่อไปเนี่ยครับเขาจะมีตรงนี้เพิ่มเข้ามาเนาะซึ่งถามว่าหนักไหมมันหนักมากทุกคน <laughs> มันหนักอยู่แล้วเพราะนอตันเนี่ยปกติมันปาเหล็กรัวๆผมให้แย่2ขีดเลยนะคือแย่จริงโอ้ยรู้สึกท้อ <laughs> แก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้อีกแต่อันนี้ความผิดพลาดของนายเจมเองต้องขอโทษทุกคนจริงๆขอโทษจริงๆทุกคนแล้วก็เรื่องถัดมาเนี่ยครับก็จะเป็นการเพิ่มเหล็กนะทีมงานเนี่ยครับจะเพิ่มให้ตอนเริ่มเกมจากปกติ1อันก็จะเพิ่มเป็น1อันบวกกับอีก 25% ก็จะได้เหล็กประมาณ1อันกับ 25% ตอนเริ่มเกมแต่อย่าเพิ่งดีใจอย่าเพิ่งดีใจสิเราอะแต่ข้อเสียใหญ่ๆเนี่ยครับ <laughs> มันอยู่ตรงนี้นะข้อเสียในการ nerf อย่างที่เรารู้กันนั่นแหละเมื่อนอตันเนี่ยครับอยู่ใกล้เพื่อนภายในระยะ 15.2 เมตรเหล็กของนอตันเนี่ยครับการดูดเนี่ยมันจะเบาลง 32% ทุกคนก็คือ stun hunter เบาลงประมาณ1 ใน 3อะประมาณนี้แล้วกันเข้าใจง่ายๆตีเข้าใจความง่ายๆเลยนะ stun hunter เบาลง 32% แต่เขาเขียนบอกเลยนะครับว่าการดึงดูดส่วนการผลักเนี่ยครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะเขาไม่ได้เขียนว่าการผลักนะเขาเขียนแค่การดึงดูด ฉะนั้นเนี่ยครับผมคิดว่า น่าจะเป็นแค่การดูดนี่แหละทุกคนเดี๋ยวลองเปรียบเทียบกันดูเลยนะเดี๋ยวนายเจมหาที่จับเวลาแป๊บนึงไม่รู้หายไปไหน เนี่ยผมรู้สึกว่าการดูดอ่ะมันชัดเจนนะมันชัดเจนว่ามันตันแค่แบบแป๊บเดียวจริงๆลองดูการผลัก เนี่ยการผลักในระยะใกล้เคียงกันเนี่ยครับคือมันสั้นเข้าใจอยู่ว่ามันสั้นจนมันแทบดูไม่ออกแต่เท่าที่ผมรู้สึกนะผมรู้สึกว่าการผลักเนี่ยครับมันยังเท่าเดิมนะมันยังผลักนานเท่าเดิมนายเจมรู้นะว่าหลายคนเนี่ยครับคงบอกว่าโอ้พี่เจมผมดูแค่นี้ไม่รู้เรื่องหรอกอ่ะนายเจมเนี่ยครับจะให้ทุกคนคาใจแน่นอนนะอ่ะมาดูตรงนี้ชัดๆเลยทุกคนเนี่ยเห็นไหม อันนี้ผมจะนับนะสังเกตจากตรงหัว hunter นะครับถ้าโดน stun เนี่ยครับหัวจะมีการ แบบก้มลงอ่ะทุกคนเห็นไหม เนี่ยระยะผลักเนี่ยมันสั้นกว่าระยะดูดด้วยซ้ำนะ แต่ระยะผลักเนี่ยครับ stun นานกว่าอ่ะทุกคนดูช็อตนี้อีกรอบหนึ่งแล้วกัน เนี่ยระยะผลักเห็นไหม แล้วก็ในระยะเท่าเดิมในการดูดกลับมา เนี่ยคือชัดเจนมากนะว่าการผลักเนี่ยครับไม่มีผลจะมีผลเฉพาะการดูดเท่านั้นการดูดเนี่ยครับจะ stun เบาลง 32% แต่การผลักยังคงเดิมฉะนั้นเนี่ยครับมันจะเกิดอะไรขึ้นผมมองว่ามาทุกคนอันนี้คือแก้เพิ่มเติมนะคือนอตันโดยรวมแย่ลงทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการซับแล้วก็ cooldown เพิ่ม cooldown โอ้โหการซับนี่คือแย่ลงเยอะอยู่นะ แล้วมีน้องๆพิมพ์บอกนะครับว่าการดูดหรือการผลักเนี่ยครับมันโดนเหมือนกันพี่เจมส์มันโดนเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นดูดหรือผลักอ้าวสรุปแล้วนี่คือผลักหรือดูดนี่ก็โดนเหมือนกัน <laughs> แล้วทำไมเราทดสอบทำไมเวลามันต่างกัน มันอาจจะเป็นที่ระยะเหรอระยะไม่เหมือนกันเหรอเออจุก แต่ตัวที่จุกกว่านะครับมาดูดีกว่านะว่าคือใครก็คือชีนั่นเองลูกรักคนใหม่นายเจมส์คนใหม่ไม่ได้สิ ลูกรักอีกคนหนึ่งของนายเจมส์ต้องบอกว่ามีการ nerf ฉีนะครับจากการ stun เนี่ยครับปกติเนี่ย stun 1.2 จะเหลือ 1 วิอันนี้คือข้อแรกนะ และข้อต่อมาเนี่ยครับก็คือลดเปอร์เซ็นต์ครับเวลาที่เราตี hunter แต่ไม่โดน stun ไม่โดนสิ่งกีดขวางอ่ะจะ 25%ใช่ไหมจะเหลือ 15%อันนี้คือ 2 ข้อเนี้ยผมเคยทำคลิปไปแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนะทุกคนย้อนกลับไปดูคลิปไอ้ที่เคยทำไปแล้วก่อนมันเข้ามาแล้ว แต่เนี่ยคือเพิ่มเติมจากที่เข้ามา ทุกคน get ไหม แต่มันมีข้อที่ 3 ทุกคนที่เขาใส่เข้ามาที่ไม่ได้อยู่ใน beta test คืออะไรทุกคน คือการใช้กระบองของฉีเนี่ยครับ กระบองฟาดหรือว่าแทงหรือว่าฟาดซ้ายขวาเนี่ยจะเพิ่มเกจในการใช้นะ จากปกติเนี่ยครับคือ 15%จะเป็น 17%ทำให้ฉีเนี่ยครับจะใช้กระบองประมาณ 6 ครั้งแล้วก็หมดเลยนะ จากปกติเนี่ยจะใช้ได้ประมาณ 7 ครั้งใช่ไหม แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้กระบองในการกระโดดเนี่ยครับ การกระโดดเนี่ยมันจะใช้ 20%อันนี้คือมัน 20%ตั้งนานแล้วแหละ จะใช้ประมาณ 5 ครั้งหมด คร่าวๆเนี่ยครับก็คือการ nerf ฉีแบบ nerf แล้ว nerf อีกนั่นแหละ ผมตอนแรกอะ nerf มา 2 ข้อในเจมก็รู้สึกว่าเออมันก็ยังเก่งอยู่ <laughs> แต่ nerf มาข้อที่ 3 เนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะตก tier S หรือเปล่า <laughs> nerf เยอะเกินจริงๆ nerf 3 ข้อเลยแต่ตัวมันก็เก่งจริงทุกคนแต่มันก็ nerf เยอะจัดอะทุกคนคิดเห็นเองก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกัน คือโอ้หนักอยู่ชี้หนักอยู่เลขตัวหนึ่งนะครับที่ถูกปรับเนาะที่ไม่ได้อยู่ใน beta test ก็คือ coordinator นั่นเอง แต่ว่าไม่ได้ปรับเยอะทุกคนเป็นแค่การปรับปรุงการตัดสินใจการยิงของ coordinator นั่นเอง ไม่บอกอะไรเพิ่มเติมเลยแค่บอกว่าปรับการยิง ปรับแล้วยังไง ปรับให้มันไวขึ้นหรือปรับให้มันยังไง คือเขาบอกว่า ก็ปรับนั่นแหละ ปรับแล้วปรับอะไรล่ะ ปรับไม่ต้องห่วงทุกคนไม่ต้องคาใจแน่นอนนายเจมเปรียบเทียบให้ดูเลยอะมาดูชัดๆว่ามันเป็นยังไงมันแตกต่างกันตรงไหน ความรู้สึกที่เห็นเนี่ยครับเท่าที่เทียบดูทีละเฟรมนะ เหมือนว่าไอ้ที่ปรับมาใหม่เนี่ยครับจะยิงไวขึ้น แต่ว่าออกตัวเดินเนี่ยครับมันจะช้าลงเนาะทุกคน get ภาพไหมคือกดยิงอ่ะมันออกกระสุนมันจะยิงไวขึ้น แต่ว่าพอยิงเสร็จอ่ะมันจะมีเวลาการยืนจนกว่าจะยิงเสร็จอ่ะนั่นแหละมันจะออกตัวช้า แต่เอาจริงๆไหมแทบไม่ต่างกันหรอกทุกคน <laughs> แทบไม่ต่างกันจริงๆ แต่ยังไงก็ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าตัวอื่นที่ไม่ได้พูดถึงเนี่ยครับมันเข้ามาเหมือนกันนะ แน่นอนครับผมอยากให้ไปดูย้อนกลับไปดูคลิปก่อนเนาะเพราะว่าอะไรทุกคนเพราะว่าเนี่ยอย่างเช่น Mechanic Dancer ตัวที่เราไม่ได้พูดถึงเนี่ยครับคือมันเข้ามาแบบนั้นเลย โดยที่ไม่ได้ปรับแก้ไขอะไรเพิ่มเติม แต่ตัวที่พูดมาไอ้พูดซ้ำอีกรอบนึงเนี่ยครับคือมันมีการปรับปรุงแก้ไข ทุกคน get ภาพไหมเราเลยต้องมาพูดซ้ำอย่างฉีเนี่ยมันเพิ่มข้อที่ nerf ขึ้นมาอีกข้อหนึ่งก็เลยต้องพูด อย่างนอตันเนี่ยครับก็มาพิสูจน์กันว่าไอ้ผลักเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็มาแก้ไขไอ้ที่เราผิดไปรอบนั้น และส่วนตัวอื่นเนี่ยครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะมันก็เนี่ยอย่างกิ้งก่ามันก็เข้ามาตามไหนมันก็ตามนั้นนะอย่าง Gamekeeper เนี่ยครับมี buff ลด cooldown 3วิก็มาเหมือนกันก็ยังอยู่ Undead เนี่ยครับจากเซอร์คานไว 200% ก็เหลือ 100% ก็ปรับ buff มาคือตัวที่ไม่ได้พูดอ่ะไม่ใช่ว่ามันไม่เข้าไงทุกคนจะอธิบายอย่างนี้ <laughs> มันเข้าเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้พูดหรือถ้าใครขี้เกียจดูจริงๆนะแต่อยากรู้ว่าตัวไหนมันเข้าบ้างอ่ะดูตามรูปเลยแล้วก็ไปดูในเกมเอาคืออยากให้ทุกคนได้รู้แค่นั้นเอง get ภาพไหมผมอยากให้ทุกคนได้รู้แค่นั้นเองจริงๆอ่ะคลิปนี้ผมไม่ได้จะทำอัปเดตเลยนะผมสารภาพตรงๆเลยผมจะทำเนื้อเรื่องมาดูพร้อมกับทุกคนแต่ว่าอะไรแต่ว่าคือมันจะทำเนื้อเรื่องแต่ว่าข้อมูลเนี่ยมันต้องหาแบบเยอะมากทุกคนข้อมูลแบบเนื้อเรื่องอ่ะ ผมต้องไปดูแมรี่ต้องไปดู background story ของกีตะต้องไปดูแบบรวบรวมข้อมูลเนี่ยถ้าใครยังไม่ทำเนื้อเรื่องเนี่ยครับดูไปก่อนทำไปก่อนก็ได้นะเพื่อรับ skin ทองนะครับเนี่ยทุกคนเห็นไหมข้างล่างฟันเฟืองอย่างนี้ที่ผมเคยพิมพ์บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วสิ่งที่ผมสงสัยอย่างหนึ่งทุกคนคือสาวน้อยเนี่ยเป็นลูกของใครตอนแรกผมคิดว่าเป็นลูกของออเฟียสเป็นลูกของนักสืบออเฟียสแต่พอมาดูในเนื้อเรื่องเอ้า มันสาวน้อยก็มานั่งคุยกับนักเขียนนิยายอ่ะแล้วนักเขียนนิยายมันไม่ใช่ออเฟียสหรอสรุปสาวน้อยเป็นลูกใครเพราะในกรอบรูปจริงๆหน้าก็ไม่เหมือนออเฟียส ผมก็เลยสงสัยว่า ละสาวน้อยเป็นลูกใครถ้าใครรู้อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันทุกคนตอนนี้ผมหาข้อมูลอยู่ผมอยากได้คนนึงแบบ คนที่รู้จริงๆมานั่งคุยกัน <laughs> เอาจริงๆไหมและมีน้องๆมาคอมเมนต์อยู่นะครับว่าไม่ใช่ลูกของออเฟียสแต่อาจจะเป็นคล้ายๆกับน้องบุญธรรมอะไรประมาณนั้นอ่ะเป็นน้องบุญธรรมและตอนนี้ทำไม เนื้อเรื่องคุยกันเหมือนแบบคนไม่รู้จักกันอ่ะเนี่ยแหละทุกคนมันต้องรอเนื้อเรื่องแบบคลี่คลายแบบเยอะๆจริงๆอ่ะมันไม่รู้ใครพูดจริงเพราะว่าแมรี่เนี่ยครับอย่างที่ใน
That beautiful memory is so distant that it has become distorted.
story ของแมรี่เนี่ยคือโดนเครื่องกิโยตินใช่ไหมแต่ในเนี่ยที่เราดูกันอ่ะคือแม รี่เนี่ยครับเขาห้อยอยู่ตรง
I need all the investigation records.
เชือกอ่ะเข้าใจตรงกัน นะทุกคนเดี๋ยวเหลืองเดี๋ยวเหลือง
They may come in handy.
<laughs> นั่นแหละแมรี่เนี่ยครับเขาเป็นอย่างนั้นแทนที่เนื้อเรื่องหลัก background เนี่ยโดนกิโยตินสรุปแล้วความจริงเนี่ยมันคืออะไรความจริงมันจะมีเพียงหนึ่งเดียวไหมก็ต้องไปเราพิสูจน์กัน <laughs> ความจริงมันมีเพียงหนึ่งเดียวแหละทุกคนรอดูคืออย่าลืมนะครับว่าตัวละครอย่างออเฟียสน่ะนักสืบออเฟียสอ่ะคือเขาแบบ เป็นเหมือนแบบความจริงกับความไม่จริงเขาเล่าให้เราฟังอ่ะเขาพูดความจริงบ้างบางส่วนและความไม่จริงบางส่วนเพราะเนื้อเรื่องก็เปิดเผยมาแล้วว่าไอสิ่งที่ออเฟียสพูดเนี่ยสิ่งที่ออเฟียสที่เราได้เห็นกันเนี่ยมันมีทั้งความจริงกับมันมีสิ่งที่เขาคิดไปเองว่ามันเป็นความจริงทุกคน get ไหมมันก็เลยทำให้เนื้อเรื่องที่เราหาข้อมูลมามันสับสนกันไปหมดอ่ะเนี่ยทุกคนเห็นตรงกรอบรูปไหมกรอบรูปพ่อของสาวน้อยอ่ะผมสีทองนะไอเนี่ยอันเนี้ยผมรู้สึกตอนผมเห็นครั้งแรกอะผมรู้สึกแบบ ว้าวมากผมว้าวจนต้องเอามือปิดปากตัวเองอ่ะทุกคนคิดดูเอาเพราะไอ้จุดเนี้ยมันเป็นเบาะแสที่จะทำให้เราสืบได้ครับว่า สรุปแล้วมันมีใครตรงไหนเนี่ยผมเชื่อว่าตรงเนี้ยไอ้ตรงกระดานเนี้ยคือความจริง เพราะแต่ละสถานที่เนี่ยครับมันจะมีตัวละครบางตัวอยู่ณที่แห่งนั้น อย่างเช่นโจ๊กเกอร์ก็อยู่ในสวนสนุกใช่ไหมแต่พอก่อนพอก่อนเดี๋ยวไปทำคลิปแยกมันนานจริงๆทุกคนคลิปนั้นน่ะน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะผมว่าอาจจะชั่วโมงหนึ่งก็ได้อะขอบคุณสมาชิกทั้งหมดกันด้วยนะครับ และก็ขอบคุณสปอนเซอร์ร้าน The Hunt Shop ของเรานั่นเองนะ ถ้าจะเติมหน่อยครับ เติมผ่านร้าน The Hunt Shop ถูกกว่า เติมเองแน่นอนทุกคนอย่าลืมแอดไลน์ในลิงก์ด้านล่างนะ ใต้คอมเมนต์ ไม่ใช่ใต้คอมเมนต์สิ ใต้ลิงก์ แล้วก็อย่าลืมผมอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ จะไปลงแรงทันไหมเนี่ย